ท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกมตะลุยบ้านผีสิง เอ้ยมาพบกับผมในเกมตะลุยบ้านผีสิง part ที่สามเอ้ยไม่ใช่สิ part ที่สี่นะครับ ก็สำหรับครั้งนี้ เราจะมาดูว่าเราจะผ่านไอ้นี่ไปได้หรือไม่ แม่งเล่นมาแล้วโอ้โห สาม part แม่งก็ยังไม่ผ่านแม่งเล่นกี่ครั้งถึงจะผ่านวะเนี่ย ซึ่งผมก็ได้ทำการลบไปแล้วก็เพิ่งโหลดมาใหม่ครับ ก็ ไม่รู้ว่าความจำมันเต็มก็เลยต้อง ต้องได้หาของใหม่อะ แล้วก็แม่งเล่นยากชิบหายเลย ไม่รู้จะเล่นยากไปไหนเนี่ย อือหือ ผมนี่เซ็งกับมัน ไหนอ่านดิ What a night and เชี่ยอะไรก็ไม่รู้ <laughs> อ่านได้แต่คำง่ายๆ โอ้ผมนี่ เป็นคนที่ไม่ได้เรื่องเลย อืม ก็ หลายๆ part ที่เล่นกันมาลองเล่นมากี่ทีก็ไม่ผ่านไม่ผ่านโอ้โห คลิปนี้นะครับ ถ้าผมไม่ผ่านก็คือ จะจบกันอยู่แค่นี้ครับ I like to hear อะไรวะ <laughs> อ่านไม่ออก อ่านไม่เป็นเลยก็ว่าได้ ก็ part นี้ก็ถ้าผมไม่ผ่านถือว่าเป็น part สุดท้ายครับ part นี้ผมไม่ผ่านนะ อ่า คูปองคูปองคูปอง โอเค ผมพูดจริงเลยถ้า part นี้ผมไม่ผ่าน โอเค part นี้คือ part สุดท้าย โอเค part นี้คือ part สุดท้ายของผมเลยถ้าผมไม่ผ่านอ่ะ เออแม่งเล่นมาแล้วสี่ห้ารอบหกเจ็ดรอบแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกรอบ แม่งก็ยังไม่ผ่าน เฮ้ย นี่ แอบในกรงนก เราดูเคสองค่านี้ก็พอละ ก็รอสัก ตีหนึ่งตีสอง ไม่ให้ผู้หญิงมันมาแถวนี้ก่อนนะครับ เพราะผู้หญิงมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วเรามาอยู่ อยู่ตรงนี้มันคงไม่มาจะเอ๋แล้วนะ ถ้ามาอยู่เตียงมันก็จะเอ๋อยู่ดีอะ ผมเล่นหลายครั้งแล้วแม่งเล่นยังไงก็ไม่ผ่านเย็ดเข้ ตูระเบือ โอ้นี่ยังไม่มา นี่จ้องนี่ ไม่ยังไม่ไป อยู่นี่เอง แม่งหายให้หาตั้งนาน ตีหนึ่งแล้วเหรอ เรารออยู่นี่สักพักก่อนครับ เฮ้ย โอ้โห จ้าเอ๋น้องสาวอย่าเข้ามาไม้หน้าสามฟาดหัวแตกกระบาล ระเบิดเลย แต่เสียดายคลิปนี้มันหยิบไม้ฟาดหัวไม่ได้นะ โอเค เราไปต่อนะครับถ้ามีเสียงอะไรรบกวนก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ ก็ตอนนี้แม่ผมกำลังทำอาหารให้ผมกินอยู่ เอาที่สองแล้ว เอาไงล่ะครับอีกทีนี้ตีสองแล้ว เราต้องรีบมาแอบไอ้ ผีผู้ชายตรงนี้ ใช่ไหม โอ้ ไอ้ผีนั่นมันอยู่อยู่แต่กระต่ายเนี่ย เออผมว่าผมไม่ผ่านนะมั้งไอ้พานเนี่ย โอ้ เสียงเยอะเลย โอเค หันไปก็ต้อง ไง อืม โอเคครับคือ part นี้เราไม่ผ่านครับก็คืออวสานแค่ part เดียวพอ แม่งผมระเบื่อกับไอ้เกมนี้แม่งเล่นทีไรก็ไม่เคยผ่านนะ เล่นกี่ครั้งเมื่อไหร่ตูจะผ่าน เมื่อไหร่คุณจะพอใจนะฮะ เกมนี้แม่งก็คือผมไม่รู้สูตร สูตรของมันนะครับถ้าผมรู้ผมคงจะ ผ่านไปนานแล้วนะ แต่ถ้าที่รู้คือบางคนเขาบอกมาว่าให้เดิน วนสองรอบเชื่ออะไรของเขาไม่รู้นะ ก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาตัวไปก่อนเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็เราไม่ผ่านก็เล่นแค่สี่ part พอครับงั้น มีเจ็ดด่านมันเล่นแค่สี่ โอเคครับถ้างั้นก็ ก็เบื่อกับการเอาว่าหนึ่งทุ่มแล้ว โอเคถ้างั้นก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็เอาไว้คลิปหน้ามาเจอกัน ก็มาดูกันว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรเล่นๆนะครับเรามาดูคลิปหน้ากันว่าคลิปหน้าเราจะทำอะไรกัน ก็สำหรับนี้ ก็ต้องขอลาตัวไปก่อน สวัสดีครับไว้คลิปหน้ามาเจอกันโย
Yeah.